สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนู แกงเผ็ดไก่มะพร้าวอ่อน มาเตรียมทำกันเลยจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำมันมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นำพริกแกงลงผัด ใส่หัวกะทิค่ะ จากนั้นใส่ไก่ลงผัด ตามด้วยหางกะทิค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือป่น ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่เลือดไก่และพริกชี้ฟ้าแดง ใส่ใบมะกรูดฉีก ใส่ใบโหระพาและชิมรสตามชอบปิดเตาค่ะ เสร็จแล้วมาจัดทานกันค่ะ กลิ่นหอมเข้มข้น สีสันน่าทานค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ